เฮ้ย พี่เกตอยู่ไหมครับพี่เกต
ไอ้ท่าน ว่าไงตามน้อง
พี่เกตทำอะไรอยู่ครับว่างว่างไหม
ว่างครับ
พี่เกตอยู่ไหนครับผมอยากเจอตัวจริง
มาหาพี่ร้านกลางร้านกลาง
ได้ครับ
ไอ้ธันวาไปร้านหัวใจแทนไอ้ที่หน่อยธันวา
หัวใจมันเริ่มไปแล้ว
หัวใจนะไม่ใช่ของเล่นเธออย่ามาทำขว้างทิ้งไปได้
อ๋อ เฮ้ย
สวัสดีครับพี่เกต
สวัสดีครับ
เออผมจะมาคุย story อะพี่
ตอนที่อะไรน้อง
story รักอะครับ
รักกับใครช่วงนี้พี่มองใครไม่ค่อยเห็นแต่เด็กเห็นอะไรแบบ เลยไม่ค่อยเห็นความรัก
แล้วทำไม พี่ไปใส่อย่างนั้นล่ะครับ
พี่ไปตกปลามา
อ้ายยาคือ ผมมีเรื่องจะให้พี่ช่วยครับ
ช่วยอะไรน้อง
ช่วยตัวเองครับ
ทำลองช่วยดูก่อนเดี๋ยวมันช่วยได้ปะ ของพี่มันต้องช่วย
ได้ไหมอันนี้จริงๆนะพี่
ไม่ช่วยพี่มีเมียจะช่วยตัวเองทำไมล่ะ
อันดีๆพี่เมียพี่เชื่ออะไร
ไม่ต้องรู้หรอกตั้มยังเด็กอยู่
อันดีๆ
จริง
พี่เกตช่วยหาสาวในที่นี่ให้ผมได้ไหมอันนี้ผมพูดจริงจังเลย
เอาคนไหนอ่ะ มีเยอะนะ
ไม่รู้อ่ะเอาแบบใครก็ได้อะพี่ผมใจง่ายช่วงนี้
มันปัดเหรอมันปัดเหรอ มันปัดเหรอ
<laughs> ไม่ใช่พี่ไม่ใช่อย่างนั้นครับผมเหงาไง
อะ อ๋อ คิดว่าปัด
ไม่มีหรอกครับปัดโอ้โหผมไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ อ้าวได้ข่าวไอ้ใครอ่ะ
ผมไม่ใช่เบล
แป้งของแป้งแป้งแลนอะไรอย่างนี้เองยังไงน่ะ
โอ้เขาหักอกผมไปแล้วเนี่ย
โอ้
เออพี่เกตเคลียร์ให้ด้วยเลย
แป้งแลนอะนะ
ใช่ครับลูกพี่อ่ะ ทำไมเขาทำงั้นนะผมขอไอจีเขาก็บิดผมอะ
เอาดี
เสียใจแน่ใช่
บิดด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ถ้างั้น
คือเขามีคนของใจแล้วแต่เขาทำอย่างเงี้ยกับผมอะ ผมนอนร้องไห้มา2 วันอะวันนี้เพิ่งตื่นมาเนี่ยเสียงยังนี่เลยครับหายไปเลยครับ
แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนั้นอ่ะไอ้บุ๊กมึงรู้จัก
โม
ผมน่าจะ
แป้งแลนเขาหักอกตาม
ไอเชี่ยบุ๊กไอเชี่ยบุ๊กไม่ไอหวยดอกที่นั่นก็ไม่เข้าไอสัตว์หมา
ไปนะ ไม่ไม่นี่นี่ข้างหลังผมนี่ บอกอนุญาตอะไรไม่รู้
ไอติ่ม ใครไอติ่มใช่ไหม
เอาอะไร
โอ้ไม่หายคู่เลยหรือ
ถามดิ
ทำไมทำงั้นนะ
ถามไปที่นี่
ไม่ทิ้งกันแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีความรับผิดชอบเลยใช่ปะ
ไม่ใครทำอะไรพี่บอกผมดิ
เออ พอแล้วบุ๊กใครทำอะไรอ่ะก็ตัวบุ๊กไง ไอดอปก็แพ้
ตัวผมทำอะไร
ก็ไม่มาเล่นไง
มีคนถามหาบุ๊กเยอะบุ๊กบอกช่วงนี้
เหี้ย
<laughs> ยังไม่ค่อยอยากเจอใคร
หายหน้าหายตา
ขอ
อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ขอได้ขอ มีคนถามหาบุ๊กเยอะ
โอ้หายเนียนแลบคู่เลยไม่วันนี้ไม่มาเลยทิ้งกันเลยเลย
ไม่ใช่ บ้านน้ำท่วม
เพิ่งเพิ่งอะไรเพิ่ง
เพิ่งลดนะเพิ่งลด
เพิ่งวิทย์เพิ่งวิทย์เพิ่งวิทย์
น้ำเพิ่งลด
เพิ่ง
ออก
วินน้ำออก
มันก็เพิ่งมาเนี่ยไม่ไปไหนกันมาก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
โผล่มา airdrop 5 ทุ่มเนี่ยใช่ป่ะ
เอาวีนั่งเล่นเอาวีอยู่อะ
เออจริงนะไอ้ติ๋มนี่แม่งแบบไม่ค่อยเอาอะไรหรอก
นี่
อ้าวผมลงแรงเฉยเลยเนี่ย
ปัญญาอ่อน
ไม่บุ๊กเล่นด้วยเหรอ
อ้าวโหดอะ
ไม่เชื่อหรอกโหดกูว่าอยู่ไอ้พวกแรงคอมมานเดอร์
จริงนะ
ไอ้บุ๊กตั้มมันขอสาวอ่ะต้องหาสาวให้คนหนึ่งอ่ะ
เอาเหรอ ต้องหาเลย
ช่วงนี้ตั้มมันปัดจัด
ผมไม่ได้หรอกไปพูดไปพูดกับไอ้บุ๊กทีไม่ได้หรอกพี่ ราย
เอา
อะไร
นี้
ไม่บุ๊กมันสแกนหมดแล้วแต่เจอมีเจ้าของไม่มีว่ากันอีกทีนึง
ไม่น่ารักอะไรผมก็กักไว้หมดแหละได้ทำไมอะ เก็บไว้ยิงคนเดียวเลย
ตั้มมันเจอใครนะงานร้านเจอใครสาวมันวิ่งเข้าไปใกล้แล้ว
กิน กิน
ฮัลโหลเราทำอะไรอ่ะอะไรเงี้ยเออเอ้ย
นี่
เองเขาว่าเอง มันร้ายนะเนี่ยไอ้บุ๊กอ่ะบอกให้
หนูพี่ไม่ไลน์มานานแล้วบุ๊กอะ
ไม่ เลิกแล้ว
ไม่รู้มัน
เลิกเลิกอะไรเลิกไลน์เหรอ
ใช่ใช่
พี่ไลน์แมนโทรมาทำไงดีวะถ้าเกิดเขาเป็นผู้หญิงผมจีบเขาได้ปะแป๊บนึงนะ
ตั้มมันเงี่ยนขนาดนั้นเลยเหรอน้อง ฮะ
ฮัลโหลครับเออ
เฮียรถคันนี้นี่หว่า
พี่วางไว้ได้เลยครับ ผมสแกนไปแล้วครับ
M3 อ่ะที่โดนอุ้มอ่ะ ที่นู่นอ่ะ
ใช่เหรอเราเคยโดนอุ้มด้วยเหรอ
ตอนนี้แหละ
เมื่อวานผมเพิ่งโดนถ่ายไป10M เนี่ยไอ้เฮียบุ๊กก็ไม่มาช่วยพี่
ใช่เหรอ
โอ้ยเนี่ย
ไอ้ไอ้บุ๊ก
ตอนแรกว่าจะเข้าแล้วแล้วได้ยินเสียงอะไรบุ๊กลินอยู่บ้านอะไรผมไม่เข้าเลยแหละ
มันตามแต่มึงอะ
มีแต่คนทำหาเนาะ
ทำไมต้องตามแต่บุ๊กวะอยากตามนี่มาตามนี่มานี่มาตามนี่มาบุ๊ก
เออผมจะไปกระทืบเอ็มเอผมจะมาเล่นกับ
เออ
SMD ที่นี่อยู่เนี่ย
บุ๊กกากกากมันไม่เอาเชี่ยหรอก
ไม่เป็นไรแก๊งผมก็พอๆกันเหมือนกัน
ไหวอยู่
ต้องการตัวโหดปะล่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วตัวโหดทำกูเจ็บช้ำแต่ละคน แต่ตัวโหดก็ตอนนี้เป็นไงอะ
หาแต่ตัวโหด
หนีดิ
พอจบปุ๊บตัวโหดไปแล้วค่อยตัวโหดค่อยกลับมาใหม่ แล้วที่นู่นมันเล่นอุ้มแบบไอ้นี่ยังอ่ะตั้ม
อุ้มแล้วพี่แบบปกติเลย
อ๋ออุ้มแล้วเหรอ
ไม่แต่ว่าต้องตีกันเยอะๆนะต้องตีแบบสองทีสามทีขึ้นไป
เกือบโดนอีกเกือบโดนอุ้มเลยเมื่อวาน
โดนแล้วจ่ายตังค์ก็กูบอกกูไม่เล่นมึงก็เล่นมึงอยากเล่นก็เล่น
ไม่เป็นไรหรอกตั้มให้ไปเถอะ 10M เราตอนนั้น
เนาะ คอยไปรื้อใหม่ใช่ไหม
เราเอามาเยอะแยะแล้ว เฉียดเฉียดกันไปเป็นไรไป ใช่ไหมล่ะน้อง
จริงครับ
ก็
เหมือนแบบฟ้ามีตาเลยว่ะพี่ตั้มเนี่ย
แผนที่พี่สร้างอ่ะฝากน้องสานต่อแล้วกันนะตั้ม
แผลฟ้ามีตาเอามันบอกอะเวรกรรมตามทันในชาตินี้อะ
เวรกรรมควยอะไรไร้สาระไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยว
เออจริงนะเว้ยนะก่อนหน้านี้กูก็กระทืบมึงไปใช่ปะ
กูกระทืบกลับอ่ะเดี๋ยวเวรมึงได้ตามแน่ไอ้เด็กเหี้ย เออมาเวรกรรมเหี้ยตามไปเกินเวรกรรมอ่ะ เดี๋ยว
ไม่รู้จักกับเวรกรรมอ่ะ รู้จักเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ
เออ
ที่ตามหลอกหลอนเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เข้าประเทศแล้วต้องกัดฟันอ่ะ
กับฟันซ่อมไฟเหรอ
หมั่นเขี้ยวอ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือสาเหตุที่ไม่เข้าไปเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ เข้าตลอด
ไอติมมันบอกไอติมมันบอกว่าเวลาใครมาแล้วมันยอมไม่ได้มันจะซัดเขาอย่างเดียวเลยอะ
รออะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเลย
วันก่อน วันก่อนที่ไอเบลไอ
มันถามมันก็ถามหามึงนะไอ้ติ่มอ่ะมันก็ถามหานะ
ไม่ใช่
มันบอกมันชอบแต่ตัว
ก็
เออ
จี้ง่ายๆอะไรเงี้ยที่
ก็วันก่อนไอเบลโดนปุ๊บผมใส่เลยผมสวนเลย
หลุด
เก๋าเก๋า
รอบล่าสุดมันก็ถามหาถามมึงถามหามึงสองคนแหละเออทั้งไอ้ติ่มทั้งไอ้บุ๊กอะถามหาหมดอะ
ถามทำไมว่า ไอติมนี่
ไม่ได้ทำอะไรให้ใครนะไม่ค่อยพูดอะไรกับใครด้วยนะ
อยู่เอา ติ่มมันก็หนึ่งหนึ่งเอาอาวีกับมันดิปาติ่ม
ถูกผมเอานะอันนั้นอ่ะ
เออบอกมันบอกเอาป่ะ
เออแพ้จบโลไอสัตว์บอกไป
หนึ่งหนึ่ง เออจริงนะ
มาพี่กับผมดีกว่าพี่เกต
อย่าเลยช่วงนี้พี่ top form จัดเลย
ถ้าช่วงนี้พี่ top form มา ผมก็ top form เหมือนกัน
อันนี้พี่เตือนแล้วนะ
เตือนแล้วผมฟังว่าล่ะพี่ ฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหลครับพอมีเพลงขายไหมครับ
ครับ ไม่มีเลยพี่หนูเพิ่งไปซื้อสภามาเหมือนกัน
อันนี้เล่นงานร้านกับแฟนเลยเหรอขยันจัด
อ๋อ
ฮะ
เล่นงานร้านกับแฟนเหรอครับ
เล่นกับแก๊งครับ
อ๋ออ้าวแสดงว่าไม่มีแฟนเด็
มีครับ
อ๋อโอเคครับงั้นไปงานต่อก็ได้ครับ
พี่เกตผมเห็นเสื้อขาวด้านหลังผมจะไปคุยกับเขา พี่เกตผมจะคุยกว่านี้ ฮัลโหลครับน้องน้องครับ อ๋อรู้แล้วจำได้แฟนน้อง
เฮ้ยเขาบอกเขาเคยอยู่ไดมอนเฮด มาก่อน
คนอยู่ในประเทศเยอะแยะเหลือเกินแม่งทุกวันนี้
เขาบอกอยู่ที่ซัมเมอร์ น่ะน่ะบอกไอ้ตั้มไปงานร้านไอ้ยอ้าวเรียบร้อย เพจคมจัด อะไร คนละ ตีเป็นตาตีเป็นตาหมดเลยว่ะแล้วชุบไปบุกไง ไอ้ย มีไรไอ้ ไอ้มีไร เครียดขนาดนั้นเลยเหรอ่ะน้อง
มิลลี่มิลลี่
ตามพรุ่งนี้พี่จะตีกับโนซอฟเนี่ยตีไฟ ไฟปืนอ่ะ
ชิวปะชิวปะ ชิวอยู่แล้วแหละตอนในแก๊งพี่อะ
อย่างพรุ่งนี้ ไฟปืนนะไฟปืน ชิลดิโอ้โหช่วงนี้แบบ อยากแก้มือกับ ดับเบิลเฮดจัดเลยซ้อมมาเนาะบุ๊กเนาะช่วงนี้มีฟอร์มจัดเลยอะช่วงนี้ไม่แพ้ใครเลย ครับ
แชมป์แชมป์แชมป์ไหม
มีฟอร์มจัดเลยนะจริงนะ เมื่อวานก็โอ้
พรุ่งนี้ซ้อมไหมนี่
พรุ่งนี้เหรอ
แน่นอนมาเขาแข่งกันเนี่ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ มีตอรี่ ตีกับโนซอฟไฟรถ
พี่ตั้มแล้วตีกับเอแซมไหมนี่ที่พี่ยืนเรียนมาหรือว่ามันยกเลย
ไม่ยกเลิกหรอกแต่ว่ามึงอะ ไม่ให้คำตอบ
อะไร
ก็เดี๋ยวมึงซ้อมเดี๋ยวแล้วก็ไม่รู้ถามป่องงับป่องงับก็ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
ไม่ก็ศุกร์เสาร์ที่มันซ้อมไม่ได้มันแข่ง มันมีแข่งมันซ้อมไม่ได้
ก็ไม่รู้เพิ่งรู้เนี่ย
พี่ไม่แข่งเหรอพี่ก็แข่งไหมอ่ะ
ไม่รู้แข่งก็แป๊บเดียวไอ้เหี้ยถูกปะล่ะ
อยากฟังบ้างปะ
ไม่ซ้อมพี่ เพราะไม่มีคู่ด้วย
เออแต่จริงแต่จริงๆนะ
กูว่าแชมป์
ก็ผมของผมไม่มีคู่แล้วจะไปซ้อมกับใครอะ
แต่มันเน็ต ไม่มีคู่ที่ซ้อมแล้วแม่งสูสีเว้ย
จริง
นอกจากโค้ดอะแต่ว่าถ้าซ้อมกับโค้ดมันก็รู้นี่กันอีกอะ
ซ้อมเลย
เนี่ยหรอกไม่มีใครซ้อมเขาก็ไม่เอาเราก็ไม่เอา
ตัวก็ไม่ซ้อมเหรอ แต่อย่างว่าแหละมันไอ้ดีเจโหดีเจพี่ไปนะ
ใช่พี่ ทำไมพี่ต้องไปด้วย
ดีเจพี่ไป
พี่เกผมขอกิน
กินอะไรอีกแล้วอะ
ตั้มขาดหนึ่งตั้มขาดหนึ่งไปดิไปเป็น
ข้าวได้ไหม
กินอะไรอีกแล้ว
โหลดดิไป ไปใส่กงใส่เกาะไปงานร้านกับตองคิง ใช่ของพี่ขาดหนึ่งอ่ะ
ไม่เอา
มีใครว่างปะ
เดี๋ยวมาแป๊บแฟนเรียกแล้วป่ะพี่
เฮ้ย คนไหนกาตั้ม
คน <laughs> ไม่มีพี่
นะฮะ ได้ปะ